19 20 ไฟมาไฟมาสวยดิ เยอะไอ้ CB เชลซีเป็น ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อรับขาย ID FIFA Online 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยที่นี่ที่เดียวไม่มีโกงอย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างทางร้านก็สามารถออนเวลาให้ได้ด้วย มีบริการรับดึงนักเตะขายาก และที่สำคัญมีบริการโอน M ราคาถูกอีกด้วย เอาละทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการพิเศษนะกิจกรรมย่อยๆ นั่นเองฮะวันนี้วันที่หลอดคือเป็นกิจกรรม 8.8 หรือวันที่ 8 เดือน 8 นั่นเองฮะ เนี่ยเข้ามาแล้วขออย่างเดียวฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ทุกวันเลยนะเวลา 8 โมงเช้านั่นเองนะฮะแนะนำว่าอย่าลืมมาดูกันด้วยดูเสร็จอย่าดูเฉยๆนะฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับ ID ของน้องแซกอยู่แล้วกันน้องแซกบอกว่าพี่ปิงเอาไปทำคอนเทนต์หน่อยแล้วกันนะฮะนี่เลยฮะกิจกรรมนี้ 8.8 โอ้โหเรียกว่าแพ็กจูน super player ดีกว่าฮะ ไม่รู้มันจะเฟี้ยวหรือเปล่าแต่เราต้องทำให้ได้ครับนี่แล้วสิ่งที่ด้านในประกอบไปด้วยการ์ดนี้นะครับ overall 95 บวกแล้วลุ้นที่แบบว่าเอาบวก8ไปเลยนะครับลุ้นปี LH 20 UCL ปี Hot COC BOE อย่างเงี้ยแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นปีเก่าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าทำมันหลอกเด็กซ์ได้ดีนะครับขอแค่อย่างเดียวว่า อย่าซาเวียก็พอนี่ซาเวียแปลว่าอย่าเหลี่ยมเตอะอย่าเหลี่ยมเตอะอย่าเหลี่ยมเตอะ
จัดเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้1แมตช์ครับ
อุ้ยขอบคุณเซลเน็ตด้วยจัดเมอร์แซจัดไปน้องรอสักครู่เดี๋ยวขอแบบว่า GM ขออย่างเดียวอย่าซาเวียผมก็พออย่าเหลี่ยมเตอะอย่าเหลี่ยมเตอะแล้วก็ใบนี้ครับลุ้น LH 20 UCL 19 UCL Stat Overall เริ่มต้นนี้94บวก8ก็จะเป็นการ์ด109บวกแล้วก็เป็นการ์ดบวก5นี้ก็ถือว่าไม่นับแล้วกันแล้วก็เป็นใบนี้ครับผม Overall 90บวกนั่นเองแต่ว่าลุ้นบวก6ถึงบวก8ซึ่งถามว่ายากไหมยากแน่นอนครับ2ใบนี้นะฮะ แต่อย่างที่บอกทำมาเพื่ออะไรทำมาเพื่อ หลอกเด็กซ์นะครับแต่เราก็ยังเป็นลูกค้าอยู่ กดซื้อไปฮะนี่ไปยังไอเทมกันแล้วกันครับคลิปนี้บอกเลยว่าคลิปสั้นๆนะฮะคลิปสั้นๆอันดับแรก <laughs> ใบนี้ก่อนเลย ใบนี้ก่อนเลย โอ้โหนี่รายการใหม่ทำบุญให้ฟีฟ่าเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นแพ็ค600ซึ่งบอกเลยว่ายากเลย ยากเลยถ้าไฟมานี่คือเถื่อนเลยเนี่ย <laughs> เราเป็น โอเบงจะแบงปลาหวานนะฮะเหมือนกับแบบว่ามะม่วงน้ำปลาหวานไม่โซยกินกับปลาหวานนะฮะโอ้โหแล้วหน้าตาไม่มาด้วยนะนี่เดี๋ยวเอาหน้าเราใส่เลยฮะ ใส่หน้าผมอะครับน้องๆไปที่ใบต่อไปดีกว่าโอ้โห stat overall เริ่มต้น90บวก6ถึงบวก8แล้วปีค่อนข้างที่จะดีแต่คือไม่ดีคือ VTR กับ MAP VTR กับ MAP up เนี่ยจะเป็น MC VTR กับ up ไม่ดีนอกนั้นดีหมด ขอให้ได้ของดีแล้วกันครับ บวก8ขอกรอบทองไป เข้าไปข้างในควันขึ้น โอ้โหไม่ควันอะไรอ่ะโอ้ ขอบวก8ก็ให้บวก8นะฮะเป็นราอูคิเมสนะเป็นกองหน้าของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ด้วย โอ้โหเม็กซิโกเหรอเพื่อน วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ก็ถือว่าเป็นใช้ได้ใช้ได้อะพอบวก6ถึงบวก8ได้บวก8มันก็ถือว่าใช้ได้อยู่มั้ง <laughs> มั้ง ว่ามั้งใบนี้ ใบนี้ก็บวก6ถึงบวก8เหมือนกันแต่ว่าปีนี้เนี่ยปีดีๆมันมีปีแคป EBS แล้วก็ E21 MC เนี่ยไม่ดีแค่2ปีคือ LH กับ VTR ขออย่างเดียวขอกรอบทองนะ
Okay.
ขอกรอบทองไม่รู้จะได้หรือเปล่าใครที่พิมพ์สาธุ99ใต้คอมเมนต์นี้ขอให้เปิดได้ของดีทุกคนนะ ไปฮะ ซอนแคปบวก8ซอนแคปบวก8ทุย โอ้โหแอลอุ้ย โซคาติสเอ้ยแล้วแต่บวก8อีกแล้วโอ้โหบวก8อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถือว่ามาทรงดีนะมาทรงดีนะบวก8แบบมารัวเลยเว้ยเฮ้ย
Okay.
บวก8มารัวเลยเว้ยแต่ภาพหน้าคนไม่เห็นนะ ตอนนี้เหลือเอาเลยว่า600เหลือการ์ดอยู่2ใบแล้ว บวก8เหลือการ์ดอยู่2ใบแล้ว คือต้องบอกเลยว่าปีนี้ stat เริ่มต้นที่109ขอให้เห็นไฟพอ เห็นไฟพอ ไอ้กรอบทองมันกรอบทองอยู่แล้วนี่20 UCL นี้เอาจริงมันก็มีตัวเทพแบบว่า20 U ก็จะเป็นพวกเอ็มบัปเป้พวกเลวานดอฟสกี้ส่วนปี LH ก็น่าจะเป็นลิดยินหลุดนะฮะแล้วก็โดอาร์ไนอะไรประมาณเนี้ย ก็ถือว่าอาจจะยากอยู่นึงแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าครับ ไฟมา ไฟมา เป็นโอ้โห กิมิเน่เป็นกองหลังของแอตเลติโกมาดริดนั่นเองครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัวตึงของแอตมาดริดเลยนะฮะ20 U แล้ว stat 109ด้วยใบนี้ซึ่งบอกก่อนเลยว่าปีที่ไม่ดีคือปี COC คือเป็นการ์ดที่แบบว่าค่อนข้างเก่าแล้วแบบว่ามันไม่ค่อยมีคนนิยมแล้วด้วยอ่ะโอ้ ให้ตายเถอะโรบินฮูดเอาจริงเนี่ยถ้าหวังปีอะไรนะหวังเนี่ยอย่างเดียวนะฮะหวังปีเจ้านะ <laughs> มันจะไปหวังอะไรได้มะหรือว่าสมหวังก็แค่ชื่อหมาวะ เขามีแต่แจ็คสันหวังเราเป็นขอแจ็คสิ้นหวังแล้วกันนะวันนี้ นับ3ฮะนับ2ฮะแจ็คมาฮะ ไฟ โอ้ เป็นโด เบเบดไอ้เหี้ย อานายคำนูโอ้โหตายกู เบเบด เบเบด เอาละฮะเรามาเริ่มกันต่อจากครั้งเมื่อกี้เราเปิดไปอีกหนึ่งแพ็ค
เฟ้นผมสั่ง55
แฟนผมสั่ง55โอ้ยขอบคุณซิโอเนตด้วยจากอ้ำน้องโอเคหลังจากที่เราเปิดไปเมื่อกี้เนี่ยเราก็ถือว่ามันต้องแก้มือ เราก็เลยจัดไปอีก2แพ็คไปเลยแล้วกันครับกับเป็นแพ็ค 8.8 อีกเช่นเคยนะฮะเมื่อกี้ก็ถือว่าลองเชิงไปก่อนมาจัดไปอีก2แพ็คซื้อไปเลยฮะนี่ไปยังไอเทมเลยฮะโอ้โห คือตอนนี้เนี่ยการเราได้มาอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบ อันนี้คือมันมีโปรแรกเชลติดมาด้วยนี่หว่ามาเดี๋ยวเราเปิดไอ้การ์ดใบนี้ก่อนเป็นการ์ดแบบว่าอันนี้ไม่นับไม่แน่นะอาจจะได้ กุลิตหรือเปล่า โอ้โหโย อาดานดีว่ะ <laughs> มา ใบนี้2ใบ ลุ้นบวก6ถึงบวก8ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเปิดไปเราได้บวก8 2ใบเลยนะฮะ เอาแน่เอาแน่ แล้วก็นะใครที่รอนักเตะ NTG เมื่อกี้เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันเดี๋ยวรีวิวให้นะฮะ ปีที่ดีที่สุดก็คือได้เป็น BTB ซึ่งได้มาไหมยากแต่เราคิดว่ามันได้แน่ ไฟมาเพื่อน โอ้โห MC เป็ดโอ้โห ใครอยากได้บวก7นี่บวก7โอ้โหแล้วนี่ถ้าเราหมดนี่เราแย่แล้วนะนี่เราแย่แล้วนะ อีกใบไปน้องขอควันขึ้นโชว์เข้าไปหน่อย ควันมันลอยออกมาจากห้องข้างใน MC บวก8เป็นฮาซาเบะครับเป็นแบ็คขวาของอาร์เซนอลด้วยฮะเฮ้ย ฮาซาเบะอาร์เซนอลมาวะเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผิดฮาซาเบะอาร์เซนอลมาวะ ไม่ <laughs> ฮาซาเบะไออาร์เซนอลมันชื่ออะไรวะโทมิยาสุ <laughs> โทมิยาสุโอ้โหโทมิยาสุนี่ไปฮาซาเบะซะแล้ว ไอฮาซาเบะซะแล้วโอ้ โทษทีโทษทีโทมิยาสุไม่ฮาซาเบะนี่ว่าร้อนโอ้โหไอ้เหี้ยนี่หนักเลยนากาตะนึกกูจะฟันศอกเขาให้เอาอีกโอ้โหเอาอีกกวนมึนโฮก็มาไม่ใช่แล้วน้อง ใบนี้ ฮึบโอ้โห LH บวก8อุโซคติสตัวเดียวกันเลยอีมิฟุกตะด้วยโอ้ ตายตายตายนักเตะญี่ปุ่นเฮ้ยไอ้เมื่อกี้เราก็ได้โซคติสมานะ โอ้โหยากละอีกใบนี้เพื่อนอุ้ยนักเตะเต็มมาเมื่อกี้ได้โซคติสไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะได้อะไรป้าบ ตักเข้าไปหมดนะ ไฟ โอ้โหอะไรเนี่ย อูน้ามิวบวก8โอ้ นะมิวบวก8แต่พูดถึงการ์ดเนี้ยไม่มีการ์ดไหนที่แบบว่ามันพลิกมาอยู่ข้างหน้านะแบบว่ามันอย่างน้อยๆมันก็ยังแบบว่าเข้าไปอยู่อย่างเงี้ยอย่างนั้นมันก็ยังเข้าไปอยู่นะได้เป็นน้ำมิวด้วยตอนนี้พี่กำลังทำฟูลริเวอร์พอดีเลยแล้วเนี่ยน่าสนใจนะน่าสนใจนะมาไปการ์ดใบต่อไป โอ้โหแล้วเหลือ2ใบด้วยอ่ะใบนี้ LH 19 20เอาง่ายๆ stat เริ่มต้น109ถามว่ามีโอกาสที่จะได้ของดีไหมบอกเลยว่า GM อย่าซาเวียผมก็พอ ใบแรก ขอไฟมา ไฟ อย่าซาเวีย โอ้โห VTR ไม่ใช่19เป็นอีซินเย่ครับลอโลอีซินเย่ครับเป็นแนวรุกของนาโปลีด้วยโอ้โหตายแล้ว ถ้าอีซินเย่ก็ท่าเนี้ย อันนี้ซองมินนี่หว่าผิดท่าอุ้ยแต่เกือบหมื่นล้านอยู่นะเนี่ย อุ้ยแต่อย่างน้อย19ต้อง20ว่ะน้อง liverpool ไป19 20ไฟมาไฟมาสวยดิ เยอะไอ้ CB เชลซีเป็น ลูกโอ้โห ลูดิเกอร์เยอรมัน โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่า ลูดิเกอร์โอ้โหแล้วคุ้มแล้ว โอ้ยเติมแพ็คเดียวได้70,000 ล้านโอ้ แล้วลูดิเกอร์ตัวนี้คือขายออกแน่นอนอยู่แล้วเป็นตัวที่แบบว่าคนใช้อยู่แล้วไม่เมื่อกี้คิดอยู่ กองหลังเยอรมันคิดอยู่เอ้ยเชลซีลืมไปว่ามันย้ายไปมาดริด คือปกติอ่ะมันย้ายไปมาดริดแล้วก็เลยนึกว่าต้องลุ้นมาดริดอ๋อมันยังอยู่เชลซีอยู่โอ้โห เอาเรื่องโอ้โหแล้วรีแบบลูดิเกอร์นะ นี่ยัดเข้โคตรคุ้มอ่ะโคตรคุ้มอ่ะสวัสดีครับแม็กด้วยเอาเรื่องเอาเรื่อง ดวงมันจะดีอะครับน้องๆโอ้โหมา โอ้โหแล้วแบบว่าไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้วเอาจริงไม่เกลือแล้วซึ่งใบนี้ ถ้าดวงจะดีมึงเอาลูดิเกอร์มาอีกใบไอ้น้องมึงเอาลูดิเกอร์มาให้กูอีกใบหนึ่งโอ้โหเปตายยิ้มเป้ยแล้วยิ้มเป้ยแปลว่ายิ้มหวาน ขออย่างเดียว GM อย่าซาเวีย
จัดไอดีผมด้วยครับไหมพี่ชาย5แพ็ค
โอ้โหจัด5แพ็คขอบคุณครับโอ๊ตจัดไปน้องจัดไป จัดไปครับโอ๊ตโอ้โห5แพ็คก็จัดไปดิครับโอ๊ตจัดไปไม่มีปัญหาฮะมา ไฟมา ไฟมาแบบเมื่อกี้ โอ้โหไม่มาแล้วไม่มาแล้วเป็นโอ้ เจมี่คาราเกอร์เมื่อวานไอพีเพิ่งถามนะว่าพี่ตัวนี้เล่นได้หรือเปล่าครับพี่โอ้โหให้ตายเธอโรบินฮูดเหลือใบสุดท้ายแล้วโอ้ใบนี้ก็ต้องบอกว่า stat เริ่มต้น110อะ ถามว่ายากไหม ก็ยากอยู่วันนี้วันนี้ไม่ต้องเล่นละเปิดแพ็คอย่างเดียว <laughs> มาใบสุดท้ายไปตายน้องขอให้โชคดีโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว GM ยาซาเวีย อุ้ยไฟมาอีกแล้ว ฮอลแลนด์ CB COC ใครว่าฮอลแลนด์ โอ้ เป็นดอกเป็นฟันไดโอ้โหดวงดีจังวะ เฮ้ย what เฮ้ย ไอเปตายมันดวงดีจังวะเนี่ยดูดิ ฟันไดอ่ะ โอ้ พระเจ้าเมื่อกี้ก็ลูดิเกอร์นี่รวมๆกันแสนกว่าล้านนะเนี่ย นี่เติมพันเดียว พันเดียวได้แสนกว่าล้านโอ้ my god พันเดียวได้แสนกว่าล้านเลยเหรอเอาล่ะฮะหลังจากเมื่อสักครู่เปิด2แพ็คเราได้ลูดิเกอร์ไม่รอช้าฮะเราเห็นแววแล้วแววที่จะดีแล้วเราจัดไปอีก5แพ็คนะฮะนี่เลยครับผมไอดีต้องขอบคุณน้องโอ๊ตด้วยนะฮะ5แพ็คเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาครับนี่ ผมบอกเลยแพ็ค 8.8 วันที่เราอัดก็คือวันที่8เดือน8นั่นเองฮะ จัดไปครับเปิดใบนี้ก่อน5ใบแต่เราจะเปิดทีละใบแน่นอนเราจะไม่รีบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดใครที่เข้ามาดูอยู่อย่าดูเฉยๆฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยเวลาไลฟ์สดเวลามีคลิปลงใหม่จะได้ไม่พลาด ใบแรก เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ เป็น MC อุ้ยฮาซาเอ้ย เมื่อกี้ก็ฮาซาเบะหรือเปล่า เมื่อกี้ก็ฮาซาเบะหรือเปล่าฮาแลนด์ 20U ต้องมาแล้วมาแน่เฮ้ยวันนี้ฟุกไอ้ฟุก donate เมื่อวานในบอกยิง 5-0 มาฟุก เฮ้ยมาขอแค่อย่าพลิกหน้านี้พอ อย่างน้อยเข้าไปหน่อยวะบวก8เพื่อน เป็น โอ้เฮ้ยแต่พูดถึงการนี้แบบ6ถึง8คือมึงได้บวก8มาเกือบตลอดเลยนะเนี่ยบวก8คือได้บวก8มา2ครั้งแล้วอะ โอ้โหถ้าอีกใบหนึ่งเป็นบวก8กูว่าล็อกแล้ว เอ้ยอย่าซาเวียผมอย่าซาเวียผม <laughs> จอดอนซานโชโอ้นี่แมนยูมาตึมเลยขออนุญาตเป็นกองแช่งเอ้ยแช่งพี่ยากเมื่อกี้แบบว่าได้ลูดิเกอร์มาแล้วเมื่อกี้ดูได้หลายครั้งแล้วผมดูหลายครั้งแล้วมึงเมนเอ้ยมึงต้องเมนด้วยจะได้รู้จักกันไหมเอา mini heart ไปก่อน ต้องคอมเมนต์กันไว้พูดถึงแมนยูแมนยูมาเลยนะฮะไปไปซะไป เล่นยูโรป้าไป แมนยูไป เป็น โปะเป๊ะ บวกแบบเนลอม เดียลองเปล่าอันนี้ อะไรครับเนี่ยโอ้ยอะไรครับเนี่ยเนลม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 อีกใบนี่บวกแปดอีกปะเนี่ย ล็อกแล้วอย่าซาเวียผมอย่าซาเวียผม นี่ พอแบบว่า ออกบวก8มันแบบออกบวก7รัวๆอะไรเงี้ย ตุกติกนะตุกติกนะรู้จักโกปิงเปล่าเนี่ยแปลว่ารุ่นใหญ่โกแปลว่ารุ่นใหญ่รู้จักนะโกแปลว่ารุ่นใหญ่5ใบอีกเหมือนเดิม
Okay.
ไฟมา โย มาเซโลบวก8มึงยังไม่มาเลยเพื่อนบวก8มึงไม่แพงเลย ปกติพี่เป็นคนแบบนี้ไหมครับผมชอบตายให้เป็นแบบนี้เผลอๆตอนเล่นเราหัวเราะเป็นมากกว่านี้อ่ะแน่ อีกสักใบ ใบนี้เราไม่ต้องลุ้นเยอะเพราะมันเป็นการ์ด90พลุโอ้โห โอบวก6เป็นโควิดเอาแล้วไอโอ๊ตนี่แบบว่ากำหมัดแล้วกันจะจุ่มหน้าพี่แล้ว กันจะจุ่มหน้าพี่แล้วเอาให้แบบว่าพลุมันขึ้นนี้ พลุมันขึ้นนี้ เขาจะจุ่มกูแล้วเนี่ยโอ้โห LH ด้วยเป็นโอ้โหอาดาตุลาน
Okay.
พี่เจ๋งบิ๊กแอดดีว่ะเรียกว่าพี่เจ๋งบิ๊กแอดดีว่ะเจ๋งบิ๊กแอด ไป 8 8 8 8 8เป็นโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้มาบวก6อันนี้มามาเซโร่ นี่ฟีฟ่าขายเกลือแพงจังโอ้โหนี่แบบว่าเมื่อกี้นี่ต่อให้เราจะเกลือแต่อย่างน้อยเมื่อกี้เราเป็นเกลือหิมาลายันนะ เกลือหิมาลายันอันนี้คือเกลือป่น <laughs> อย่าเป็นเกลือป่นอย่าไม่เอาเกลือป่นไม่เอา เกลือป่น โอ้ มึงใครเนี่ย ซัมโบซ่าโอ้แล้วดูยิ้มเป้ยเลย โอ้โหดังได้ยาม้ามา10 เม็ดโอ้ ดันกิจเป็นไง <laughs> ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยยังไม่ได้รีวิวเลยเปิดแพ็คอยู่เออร์ลิงบอลฮาแลนด์20ยูมาแน่ยังไงก็มาลุดกุลิต LH โด R9 LH ลูดิเกอร์มาเลวานดอฟกี้มาแล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้มายิ้มสวยยิ้มเป้ยมาเลยเมื่อกี้สวัสดีครับนนท์ โอ้ย มาเตโอโควาซิต โควาซิตโอ้โหเชี่ย มึงจะจุ่มหน้ามึงเนี่ยจักหน่อยโควาซิตเพื่อน เฮ้ยใครเข้ามาแล้วขอนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยโอ้โหตอนนี้โอ๊ตกำหมัดจะต่อยหน้าพี่ละจะจุ่มแล้วมึงเปิดอะไรวะพี่ จูบนี้เพื่อเธอ ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ ไป โอ้โห LH เป็น โอ้โห แกเรเบล แกเรตเบลโอ้ย โดมา ไฟมาไฟไม่มาโอ้ยเป็นโอ้เป็นโลดีเป็นโรตีอ่ะ เอาใส่ไข่ไหมพี่ แหมรับบทอาบังแล้วหนึ่ง อย่าเป็น โอ้โห109อีกแล้ว โอ้โหคือการเนี่ยมันเริ่มต้นที่109แล้วแบบว่า109มารัวๆเลย ขอละเพื่อนใบสุดท้ายแล้วเพื่อน โอ้โหไฟไม่มาด้วยเป็นโอ้เวลติ โอ้โห19ยู มาแล้วคือเอาตรงๆบอกเลยว่าเสียไม่ได้ ใบ5ใบคือมันต้องมีแบบว่า walk out สักใบหนึ่ง ซึ่ง walk out ขอเป็นลุดกุลิตหรือโดอาไนเท่านั้นไม่งั้นเราแย่แน่ แย่แบบแย่เลย ทำไมต้องเปิดทีละใบเอ้าจะได้ลุ้นไง อยากดูแบบเปิดทั้งมันโอ้โห คลิปมันก็ไวไปไหมล่ะน้อง ทักทายไปก่อนใบแรก เป็น ไอ้ไฟมาสวย เฮ้ยฝรั่งเศสประตูอูโกยอริสเหรอ อูโกยอริสเอาโห walk out ตัวแรก คือพี่เป็นคนเดียวหรือเปล่าที่พี่สับสนฝรั่งเศสกับฮอลแลนด์คือฝรั่งเศสน่ะธงมันจะเป็นแนวตั้งอย่างนี้แต่ถ้าฮอลแลนด์มันจะเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยอ่ะอย่างน้อย walk out แล้วหนึ่งนะเอา stat เริ่มต้น110มันมานีแล้ว ไฟมา เอ้ยไฟมาอีกแล้วเว้ยอิตาลี แบ็กซ้ายฮอต อิตาลีเป็น เมาดีนี่ฮะ ต้องอย่างนั้น งั้นซื้อไหมพี่เขาเปิดถ้าอยากเปิดใช่ใช่เติมมาเลยเดี๋ยวเปิดทีเดียว5ใบแบบนี้เลย
Okay.
อย่างน้อย walk out แล้ว2ใบแหละเอ้าเปาโลมาดินี่ จัดไป ชี้หน้าเตะไปก่อน ไฟมา โอ้โหไฟไม่มาเป็นโอ้โหเอดินเชโกะนะเป็นกองหน้าชาวญี่ปุ่นนะครับโอ้ย3ใบแล้วใบที่4ฮะ โอ้โหไฟไม่มาด้วย โอ้โหลูกากูพี่ตู้ แย่ละเราแย่ละ ใบสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอ เรื่องในวันนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ปึ๊บ ไฟมา โอ้โห เป็นโอ้ โห โอ้ย กูอยากจะจุ่มจริงๆ โอ้โห ตายตายโอ้โห ได้มาทั้งหมด100,000 ล้านเท่านั้นเองฮะโอ้โหเปตายเติมคันเดียวแม่งได้120,000อันนี้เติม3คันได้100,000โอ้โหเอ้ย 3,000 100,000เอ้ยก็ไม่แย่นะ 3,000แต่มันก็ควรได้ของดีกว่านี้ปะล่ะมันควรได้ของดีกว่านี้หรือเปล่าโอ้ 8.8 ดีเล่นเราแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเป็นกำลังจุยให้เจ้าของไอดีก่อนตอนนี้เจ้าของไอดีคือกำหมัดและกาลิน่าซาเวียแบบเนี้ย ไงฝากกดไลค์ด้วยไม่เจอกันใหม่บรี